ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระ กุ วัดบางขุนพรหมกุใหม่นะครับ กุใหม่มีตายางปั๊มด้านหลังนะครับเดี๋ยวภาพจะขึ้นมาทีหลัง สวยงามนะเป็นพระกุนะครับเป็นพระกุใหม่ครับ ใครสนใจนะว่า เบอร์โทรขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ 09462044471 นะครับโทรมาหลังไมค์ได้เลย ว่าบางคุณผมมาชมพระกันต่อครับบางคุณผมพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มเป็นพิมพ์ใหญ่ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจดู โทรมาหลังไมค์ได้นะครับ 09462044471 นะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับนี่ขึ้นด้านหน้าก่อนนะภาพด้านหน้านะครับผมภาพนิ่งแล้วด้านข้างขึ้นมาแล้วนะครับนี่ข้างครับการตัดขอบนะครับ เนื้อสวยงดงามเป็นพระแท้นะครับพระกุครับเดี๋ยวปั๊มตายางท่านเห็นหรือเปล่าครับปั๊มตายางสีม่วงนะครับ ปั๊มตายางสีม่วงพระองค์นี้ท่านใดอยากได้เป็นเจ้าของเป็นพระแท้นะครับเป็นพระโรงกุไว้เป็นกุใหม่นะครับ กุใหม่ไม่ใช่กุเก่า แท้แน่นอน1,000,000% นะครับท่านใดสนใจครับเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอนะครับหลังไมค์ 094-620-4471 นะครับติดต่อมาได้เลยครับสวยงดงามนะครับพระองค์นี้พระสภาพเดิมๆครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับภาพคราบกุยังติดอยู่นะคราบกรุนะยังติดอยู่ สวยงามพระองค์นี้ไม่ได้ร้างมาไม่ได้ทำอะไรมานะครับ ถ้าท่านสนใจครับ นี่ด้านข้างนะผมถ่ายสาย ถ่ายแบบนี้ นี่ด้านขอบตัดข้างนะครับมีเห็นเม็ดมวลสารชัดเจนนะครับ ดูด้านหลังนะครับปั๊มตายางนะครับตายางสีม่วงนี้นะครับเป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้ <coughs> พระชุดนี้แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับแม่เหล็กดูดติดถ้าเป็นของแท้นะครับแม่เหล็กจะดูดติดนะครับ จะมีแร่เหล็กไหลฝังอยู่นะครับมีแร่เหล็กไหลฝังอยู่แม่เหล็ก ดูดติดสบายๆนะครับเป็นพระแท้พิสูจน์ไม่ยากครับพิสูจน์ไม่ยากเลย ท่านใดสนใจโทรหลังไมค์นะครับหลังไมค์ผมแบ่งให้ได้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาหลังไมค์ได้เลย 094-620-4471 วันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมผมตลอดมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดคอมเมนต์ได้นะครับสวัสดีครับขอบคุณ